สวัสดีครับผมแม่พี่น้องครับวันนี้ข้าเชื่อกันแล้วนะครับกับผมเอกและคูดครับ ไม่ใช่ครับเอกและคนครับวันนี้ครับผมไม่มีอะไรมาครับคือเวลาว่างของผมเลยนะครับวันนี้ผมว่ามารีวิวรถสักนิดนะครับว่าเป็นรถที่ว่าผมรักมากนะครับบางคนฟังแล้วว่าเอออาจจะมาควังไม่เข้าใจว่าผมเร่งเร็วเกินไปนะครับผมจะเร่งให้ชาววันนี้ก็ได้นะครับนะว่าเป็นรถที่ผมรักมากรถคันนี้คือเขาเรียกว่ารถ Honda Nova Dead นะครับนี่ครับ ช่วยไหมครับ รถเด็ดของผมเองครับคันนี้ผมซื้อมาราคาไม่ใช่กี่บาทนี่ครับเดี๋ยวผมจะอธิบายรายละเอียดให้ฟังกันเลยนะครับว่าผมซื้อมากี่บาทอ่าแล้วผมมาแต่งกันได้ไปมั่งบัดเปลื้ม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 นะครับนะอ่า รถคันนี้เป็นรถ Honda Nova เด็ดเดิมๆมาที่ไรครับ นี่ไม่รู้ใช่ไหมครับกูก็ไม่รู้อ่ากูรู้เลยเดิมๆจะมาเป็นที่ก็เรียกว่าเทาดำครับข้างหน้าเป็นเทาข้างล่างเป็นดำแต่ว่าในในว่าเล่มทะเบียนนะครับดำข้างล่างเนี่ยมันมีมีส้มตรงนี้เนี่ย ในเล่มทะเบียนจะไม่มีที่ส้มนะครับนะมันจะเขียนเป็นเทาเทาดำ อ่าจริงๆมันมีที่ส้มนี่ด้วยวงการไม่เข้าใจกันว่าใครก็ไม่เขียนอ่าอ่าเทาส้มดำนะครับนะซึ่งทีนี้ผมเจอรถคันนี้มาในราคาเท่าไหร่บางคนอาจจะไม่รู้นะครับนะผมเจอมาในราคาหนึ่งหมื่น ห้าพัน ห้าร้อยบาท ค่าบริการจัดส่งสองพันสองร้อยบาทจากจังหวัดเนี่ยครับ สุพรรณบุรีนี่นี่เป็นพยานเราก็ติดมีอาจารย์หนึ่งบ้าง ที่นี่ครับผมผมได้มาในราคาหันแล้ว ผมคิดว่าเบียร์ทั้งหมดที่ผมซื้อรถนี้ไปนะครับนะ มันอย่างน้อยเกินไปผมก็อยาก คือคนมีตังค์กันเลยไงไอ้ตอนนั้นคือผมมีตังค์อยู่ช่องเบิ้ลซึ่งที่ผมอยากจ่ายช่องเบิ้ลไม่เลยเพราะว่าเมียให้มาเรียกช่องเบิ้ลผมบอกเมียว่าช่องเบิ้ลจริงๆเบิ้ลเลยบาทนี่ ที่นี่ก็ อันดับเด็กเลย พอมาถึงผมไปเจอจุดจุดมีมาครับ จุดซี่นะ ผมไปเจอจุดที่นี้มา เป็นที่นัมเบิล จุดที่เตรียมเป็นกล้องเทียมครับ กล้องเทียมเนี่ยกล้องเทียม เจอมาในราคาตั้งชุดหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาทหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาทถ้ามาเพลงไหมตอนนั้นไม่เพลงเลยครับเพราะว่ารถกันมือหน้าจุดที่ปันเรือบายบายบอกเมียวะเมียวะเอาเบียร์ไปเลยไหนล่ะวะ ว่าแล้วเจอจุดที่นี่เท่าไรว่าปันเรือบาทเออไม่ปลื้อจังหวะรถเบื่อเรือนะบุปั๊บทีนี้เริ่มแต่ง เริ่มแต่งเริ่มชนะร้านที่ว่าก็ว่า ทำไมมันเร่งพอตอนนั้นบิด รอยฮะเดิมเดิมรอยฮะกินเลยละเก็ไม่ได้รอยฮะบิดไปปะเนี่ยน้ำตาไม่ไหลเลยรอยฮะรอยฮะที่บิดมันคือเด็ดเดิมเดิมมันได้ทีนี้ก็ตรง ไปพบรู้จักอูอูหนึ่งอูนี่ก็เจอว่ามันมันเป็นเป็นก็เรียกเป็นอูเป็นอะไรนะ เป็น
โรงกลึง
เออโรงกลึง
จังดิน
จังจ้อนไม่ใช่จังดินจังดินนั่นมิ้น โรงกลึงจังจ้อนนั่นยัยไปพบก็ เปื่อนบอกหมายดวงบอกมาที่มันที่รุ่นบอกมาว่าเออจังจ้อนนั่นยัยทำรถด้วย ครับผมไม่ได้ทำนะครับเนี่ยมีอะไรมั้ง อ่าผมไม่เล่นะครับนะ หนึ่ง ผมจะเปลี่ยน
เปลี่ยน
เปลี่ยนล้อเป็นของ ซี บี อาร์ สามร้อย ที ที ซี บี อาร์ สามร้อยจานนิด ซี บี อาร์ สามร้อยครับอืมเห็นไหมข้างหน้า โชคหน้าครับเป็น ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ที ที เห็นไหมครับเห็นไหม อันนี้ปั๊มเด็ดปั๊มเดิมเลยนะครับนี่ไม่ใช่ปั๊มปตทบางคนคิดว่ามันเป็นปั๊มปตทไม่ใช่นี่คือปั๊มรถเครื่อง บางโคลนหน้าเป็นกล้อง ซี บี อาร์ ช่วยไหมครับ ภาพรวม โยมันไม่ความว่า ดาราฮอลลีวูดเลยว่ามันอยู่ห้าม หม้อน้ำ เจอมาใบนี้ช่างตีมาในราคาสามพันกว่าบาท ไม่แพง เพราะว่าเราทำเองไม่ได้ก็จะไหมครับ ผมมีอยู่หม้ออยู่ด้วยกันเดี๋ยวนะ
เล่นดำนั่นเลย
ไอ้กูต้มต้มทุกวันนะ ชุดหน้าต่างแป้งโก้ต่างเลยนี่เป็นเป็นกล้อง ซี บี อาร์ เลยที่ปีเลยนะตึงก็สร้างไม่สร้างตรงนี้เอาแขนเนี้ยเอาแขนเด็ดตึงมาสร้างไม่คือจังช้อนต่างไม่เลยครับจังช้อนนี่เขาคือเรื่องไล่รถแล้วทำรถไอ้มัน
ใช่ไหม
คือเออไม่ใช่ใช่ไหมเลยคือทำรถไอ้มันดูดีดูฮะมันคือจังช้อนร่องคลึงจังช้อนนั่นใหญ่ตั้งไปเลย นี่ที่สำคัญนะครับ
โอ้นี่มันแรงเลยสติ๊กเกอร์นี่นะ
แรงเลยนี่สติ๊กเกอร์นี่ปติดขึ้นเร็ววิ่งแปดร้อยเรือนึกว่ากูเรา ทีนี้ ก็ว่าใช้โมนาโมเลยเลย จังช้อนก็ได้โมดิฟายเครื่อง เสื้อนี่เป็นเสื้อ อาร์ เอส เสื้อ อาร์ เอส
สำเนียงนะ
อ่า อาร์ เอส เสื้อนี่จังช้อนเขาได้ทำไว้โอ้ยนี่ใช่ลูกใครด้วยรู้ไหม
ดูไปเลย
ลูกละเต้ย
เอ๊ะใจกับปืนหรือว่าต้อย
ไม่รู้แย่งกันไปปานนั้นลูกเขมมาลูกเขมมา อาจีเขมมา บ่ชูไม่รู้ชัก
หน่อยมาอย่างต้น
กูบอกไปเนี่ย เสื้อเหรอด้วยปะ รัดเสื้อไม่รู้รัดเสื้อไม่รู้แต่เกี้ยนว่าเอกไปแล้ว
ไม่ใช่อ่านกูใช่ไหม
ฮะ
ไม่ใช่อ่านกูใช่
ไม่ใช่ถึงที่นี่ครับ ช่างชวนก็ได้ทำเครื่องให้ผม ในราคาผมไม่ต้องบอกครับแต่รถนี้บินได้ครับ วันก่อนผมเก้บินเลยครับ บินเลยคือว่าผมเก้บินอ๋อ กลมจนละกิโลผมบินเลยครับไปเลยผมว้าวพอดีเลยครับบินเลยผม ทีนี้ครับช่างชวนก็ได้ทำมันนั่นแหละผมได้ช่างเสือได้มาหนอกมั่งครับ คาบู คาบูเฉยครับ นู่นครับ เห็นไหมครับ คาบูเฉยคกน้ำจันว่า นี่จริง
ใช่ก็กันว่า
อืม เดี๋ยวมึงเล่
อ๋อก็แต่นี่
ไม่ได้จันว่าปลื้อระดับนี้ต้องได้จันว่าไว้ปิดก๊ก โจกลังเป็น ที บี อาร์ ครับ ที บี อาร์ ด้วยสิบต้นมาจากกันนู นะครับที่คาดไม่ได้คือต่อ ต่อเราต้องใช้ต่อให้ดูดีต่อให้มีราศีและต่อให้ดังดีต้องต่อแดงบางซ้าย ใครใช่ไหมครับ ตัวเด็กบางไส้เขี่ยโยงเป็นกล้อง
โยง
โบชิอืมโบชิเออโบชิ ไม่รู้ควันไม่ออก <laughs> กันเคียร์รันโซ่ครับ ซึ่งทีนี้โลลังก็เป็นกล้อง ซี บี อาร์ สามโลนี่เลยนี่โลล่องนี่น่า กวางกวางที่นี่มึงต้องว่ากวางเกิดแต่โอ้โหโอ้โห กวางรถดองล่องเลยด้วยตัวเลยโอ้โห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 
ไรนะ
มาเล่นกันดูดีกันเลยมาโดอีกแล้วอ่ะ
ดูดูดีหรือ
ไม่โด ซึ่งทีนี้ ทุกอย่างนี้ทำเบ็ดเสร็จไป ในราคาประมาณนี่ผมบอกตรงเลยนะครับนะ รวมทั้งซื้อรถได้เลยครับผมบอกราคาจริงๆแล้วว่า เส้นเรื่อยๆครับ สั่งซื้ออุปกรณ์มาตอนตาแต่ตอนด้วยเบิ้ลแปดห้านะครับนี่ เบิ้ลแปดพันห้าร้อย มึงเล่เป็นต่อก็ไหวผลควันแต่ว่ามันเบิ้ลแปดพันห้าร้อยกูก็ไม่เข้าใจกันนะแดงเกี่ยวเพลงแต่กู กูคำมึนกูไม่เข้าใจเลย ไม่รู้แกเอาใจแรง นี่ถ้าแต่งกลางอาจารย์ก็ให้ดู รถวิบากกูเลยแล้วเอ็นไปก้องถือไปโก้ ปั๊มดิดเดิมมือคลัดเดิม มือคลัดเดิมแต่ว่า อาประกับเป็นกล้อง อ่าไอ้ไรเลยวะไอ้ ติดไอ้ไรเดี๋ยวติดเทสไอ้ไร
ที่แต่
เออไม่รู้ติด
ที่แต่เดิม
ไม่รู้ติดเทสหรือติด ไม่เสียแล้วถูกกันแบบนั้นแล้ว กะ ผมอยากให้ควังเสียงเล่
เสียง
ว่าเสียงรถเนียน มันจะดังคล้ายกับ เสียงรถ ไทยหรือว่าเสียงรถแมคโคร เสียงรถทิปโลหรือว่าเสียงรถอะไรกันแน่กูก็ไม่รู้ว่ามันเสียงรถอะไรกันแน่
ฟังเลยครับ
แต่ลองควังเสียงเลย
เสียงต่อหน้าแดงกับเสียงเอ็กเล็กโกน
ไอ้ควังเดินเบาเสียงโตนาแดงบางไส้กับเสียงโตนาเรื่อง
หน้าแดง
ว่ามันดังเหมือนกันไหม ก้องแดงบางไส้มันจะดังแบบนี้ก้องโตนาเรื่องหน้าดำกล่องเตยหน้าดำกล่องเต็งเลยถ้ามันกล่องเต็ง ว่ามันดังเหมือนไหมเอาเดี๋ยวควังเสียงต่อก่อนกับเบาๆ ควังเลยครับเดินเบากับหนึ่งสองสามกับโอ้ยตัดยากันครับหัวมันแกล้งกูนะครับลูกมันใหญ่อยู่ในใจลูกรถรถไต้ครับลูกรถไต้มือตรงนี้ครับ
ไม่ใช่ว่าเจือเลยนะ
เออ
เต็กแล้วเต็กแล้ว
เดินเบาครับ
เฮ้ย
เดินเบาเดินเบา
อ๋อรถแล้วไม่จะก้น
อ่าวันงงน้อยๆครับ
นี่ครับมีควันออกแน่นอน
ว่าแต่ความคิดนะครับ
พอไหมครับพอไหม
รอนะนี่ขนาดเดินเบานะเวลาโรคเปี้ยเนี่ยว้าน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 ว้า นวานเวลาเราขี้จริงกัน ดังรุดยอดเลยเพราะผมยายแก้เลยแต่ว่าตอนนี้มันเป็นรุ่นคอนกรีตตรงนี้ครับ
น้อยก่อนกรีดน้อยหรอก
อ่าไม่ใช่รุ่นลูกกรวดครับ
หลกรัง
ลูกกรวด อ่าเนี่ยคือเราไม่ใช่ต้องแต้มากมายนะครับว่าไปเตี๋ยวใจไอ้ลูไอ้ลูล่าบางคนจะแต่งลูล่านี่นี่ตรงเลยเหมือนกาจิวะมึงเล่ดีๆมึงรู้จักไหมกาจิวะ
อืมไม่รู้จัก
ไม่รู้จักเลย กาจิวะมันอยู่ไกลกาจิวะสเตลล่ามันอยู่ไกลกับ อ่ากาโกจิกาโกโกจิโน่อะไรนะพี่
คาปูชิโน่
อะไรนะพี่ก็อยากคาปูชิโน่
กาเกวเลยนะ
โอ้กาเว้ยฮะจ้าไม่มีอะไรมากติดตามช่องนี้ด้วยช่องนี้มีรถก็คือมีช่องนี้มีแต่รถนี่คือไม่มีอะไรมีแต่รถนะถ้าอีคิดอีอีแตงรถนะคิดได้ดีบอกเมียว่าเป็นดีออกไอ้ดีว่าช่วยเจอได้ราคาเท่าไหร่ก็ใช่ไหมตอนนี้ผมบอกราคาเลยวันนี้แสนเรือบาทนะครับแสนเรือทั้งหมดเลยบางคนไม่เชื่อไม่ด้วยได้แสนเรือ
กลุ่มไหม กลุ่มไหมได้เลย
นะ กุ้มเลย ไม่กุ้มปลือกูเก้ตรงนั้นหมดเลยตั้งแต่ทำมาตรงนั้นปีเลย
อันกลุ่มจังเร็วนะคิดออกจาก
เงอ นี่ บางคนคิดว่าราคามันเออไม่เออไปรถไอ้ได้รถได้ได้แต่ผมบอกว่าถ้าทำเร็วมึงได้รู้ทึกว่ามึงได้รู้ว่าเหยียดแม่มือกี่บาททำมันแต่นี่เจ๊เรื่อยเลยเจ๊เรื่อยมึงทำก็ได้แต่มึงได้รู้ว่าเส้นเรือมันอยู่ปลือก็ใช่ไหมถ้ามึงไม่รักมึงไม่จ่อมันมึงต้องแลกมาก็ใช่ไหมแต่ถ้ามึงรักมึงจ่อมึงทำไปเลยถ้ามึงมีเบี้ยมึงทำไปเลยแต่กูก็ไม่มีเลยแต่ว่ากูเลือกเบี้ยเป็นกันเลยฮะเข้าใจไหมกูยับมามั่งมั่งเลย ยับได้เพอแล้วกู
เออวันก่อนอยู่ในโตก็ยบเลย
กูไม่ใจคน กูเลย วันก่อนเมียตอดปลาเมียตอดไก่เมียตอดไก่พอตอดไก่กูได้ไปโรยในไก่เลย
ใกล้น้อย
ไก่ไก่ไก่
อ๋อ
กูตอกปั๊บเมียตอกไม่โรยอยู่น้อยวะตึงกูเอาน้อยซอยไก่นี่ไก่หกไปโรยกูอะไรกูแกล้งจริงกูแย่งไงจะได้กูแก่กว่าจะดูไม่ตอกน้อยอันพอดีมันก่อนกูได้ไปเบิ้ลกันเลย เจ้าเนี่ยไก่ เออ
ใช่กับฝือเนี่ยใกล้
ตึงเมียไม่ใช่แต่ในโตกับกูก็ไปเล่ปลุยไม่เลยอะไรเมียจัดเวทนะนะกว่ากว่ากันไก่อาอีตำรวจรู้กันวันนี้มันแค่เรือ เดี๋ยวมึงคิดมึงอีบัดก็เธอกูปลือฮะมึงแบบก็เธอเจ็ดเป็ดปันมึงมึงมึง เกยกูเหนื่อยนี่มึงเกิดกันไหมเออไปเลยกูเนี่ยเต่านี้เลยจองนี้มีรถไม่มีอะไรมากมีแต่รถจองนี้เข้าใจไหม ไปเลย ไปนะกดบอกไปแล้วติดตามไปกดกด subscribe กัน เข้าใจไหมกดกระดิ่งกดติดตามไปกันจองนี้มีแต่รถ